สวัสดีครับ The Speed หลอดไหนไฟสว่างกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า
วันนี้มาดูกันครับสั่งหลอดไฟ LED 48 วัตต์ มาใช้แทนหลอดนีออนกลมบนฝ้าเพดานนะครับ สั่งมา2ร้าน ร้านแรกเป็นร้านเชฟ7นะครับ สั่ง มาวันที่ 13 ของมาส่งถึงวันที่ 14 ก็คืออันนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือสั่งวันที่ 13 ได้ของวันที่ 15 คือร้าน GS Lighting นะครับ ก็คืออันนี้ เดี๋ยวมาแกะกันดูเลยนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไง แล้วก็ลองต่อกันดูนะครับว่า สามารถใช้ได้จริงอย่างที่คิดหรือเปล่านะครับ
มาดูกันครับหลอดไฟ LED 48 วัตต์ 3 แสงนะครับ ซื้อมา 2 หลอดทางด้านซ้ายมือเป็นยี่ห้อ JMF นะครับ ส่วนทางด้านขวามือ 48 วัตต์เช่นกันเป็นยี่ห้อ GS นะครับ เคลมว่าใช้งานได้ 30,000 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองต่อใช้งานดูสามารถใช้งานได้ 30,000 ชั่วโมงจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวการต่อและอายุการใช้งานให้ดูอีกทีนะครับ ตรงหลอดไฟด้านหลังจะเป็นลักษณะของแถบแม่เหล็กนะครับ ใช้ยึดกับโคมเก่านะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนหลอดนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีแถบแม่เหล็กเท่ากันนะครับ 6 ตัวนะครับ หลอดของ GMF ก็มีแถบแม่เหล็ก 6 ตัวเช่นกันนะครับ ไดมิเตอร์ก็เท่ากันนะครับ วันนี้ดวงนี้ผมจะเปลี่ยนใช้หลอดไฟ JMF 48 วัตต์นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟ LED
เบื้องต้นก็ถอด ฝาครอบออกก่อนนะครับ ฝาครอบหมุนเกลียว ทวนเข็มนาฬิกานะครับ การถอดก็เหมือนเดิม ถอดฝาครอบปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้ว ก็ดึงสายเก่าออกนะครับ ก็ดึงหลอดเก่าออกนะครับ โอเค ถอดขั้วกระดาษออกก่อนนะ ถ้าไม่มั่นใจว่ายังมีไฟหรือเปล่าก็ใช้ไขควงเช็คไฟเช็คดูกันได้นะครับ ให้ผมปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ดองไว้นะครับ เพราะว่า มัน เป็นตัวยึดฝาครอบนะครับ นี่ขายึดหลอดไฟแบบเก่านะครับ ด้านนี้มันจะมี จุดต่อให้นะครับ คือกดลงไปแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ จะต่อสายไฟกับคู่ให้ดูนะครับง่ายมากแล้วก็ใช้วิธีการกด แล้วก็เสียบสายไฟเข้าไปนะครับ ยึดล็อกแค่นี้ก็กดนะครับ แล้วก็ปล่อยก็ยึดล็อก กดพร้อมกันอีกทีนะครับดันเข้าไปสุดแล้วก็ปล่อยยึดล็อกนะครับแค่นี้เองฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะกด สายไฟที่อยู่ที่โคม ก็กดเข้าไปแล้วก็ปล่อยนะครับพอยึดล็อก กดเข้าไปสายไฟแหย่ แล้วก็ปล่อยยึดล็อกนะครับให้กดพร้อมกันสองทีแล้วก็ขยับ สายเข้าตำแหน่งแล้วก็ปล่อยยึดล็อกนะครับก็ใช้ได้เลยครับต่อไม่ยากครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ วิธีการต่อไม่ยากต่อง่ายมาก ชุดอุปกรณ์มาแล้ว มีสามแสงนะครับ ปิดฝาโคมแล้วเช็ค อีกทีว่า ความสว่างอยู่ที่กี่ลัก มีตรง
มาดูหลอดนี้กันนะครับ ที่โต๊ะทานข้าว จะใช้ยี่ห้อ GH นะครับ มาติดตั้งกันเลยนะครับ ติดตั้งก็เปิดโคมไฟออกนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเอาอุปกรณ์ของเก่าออกให้หมดนะครับ เหลือแต่สายไฟ หลังจากนั้นก็ติดตั้งหลอดไฟใหม่เข้าไป เมื่อติดตั้งหลอดไฟเข้าไปเหมือนหลอดแรก ก็ทำการทดลองเปิดไฟดูนะครับ เมื่อทดลองเปิดไฟติดเรียบร้อยก็มาทดลองดูว่าค่าความสว่างอยู่ที่กี่ลักกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูนะครับว่าค่าความสว่างของแต่ละหลอดไฟอยู่ที่กี่ลักนะครับ มาสรุปกันเลยนะครับ หลอดไฟ LED ทั้ง 3 หลอดมีแสงสว่างกี่ลักกันบ้างนะครับ เริ่มจากแสงสีขาวหลอดไฟ GS Lighting ความสว่างอยู่ที่ 158 ลัก หลอดไฟ JMF อยู่ที่ 98 ลัก หลอดไฟแลมตันแบบกลมอยู่ที่ 158 ลักนะครับ มาดูแสงสีเหลืองนะครับ หลอดไฟ GS Lighting อยู่ที่ 125 ลัก หลอดไฟ JMF อยู่ที่ 77 ลัก ส่วนแลมตันไม่มีแสงสีเหลืองนะครับ มาดูแสงสีขาวผสมแสงสีเหลืองนะครับ หลอดไฟ GS Lighting อยู่ที่ 158 ลัก หลอดไฟ JMF อยู่ที่ 158 ลักเช่นกันนะครับ ส่วนหลอดไฟแลมตันมีแสงเดียวนะครับ มาดูทางด้านราคานะครับ ราคาหลอด GS Lighting อยู่ที่ 150 บาท หลอดไฟ JMF อยู่ที่ 138 บาท หลอดไฟแลมตันกลมอยู่ที่ 289 บาทนะครับ มาดูอายุการใช้งานของหลอดไฟกันบ้างนะครับ ผมซื้อหลอดแลมตันกลมมาใช้งานเมื่อ 7 เดือนที่แล้วนะครับ ซื้อมา 2 หลอดวันนี้เสียไปแล้ว 1 หลอด คิดคำนวณชั่วโมงได้ประมาณ 2,550 ชั่วโมง ในส่วนของหลอด GS Lighting กับหลอด JMF เดี๋ยวผมลองใช้งานก่อนนะครับ เมื่อใช้งานจนเสียแล้ว ผมจะมาสรุปให้อีกรอบนะครับว่าหลอดไฟมีอายุการใช้งานเท่าไหร่นะครับ ถ้าสรุปแล้วหลอดไฟแสงสีขาวหลอด GS Lighting กับหลอดแลมตันมีความสว่างเท่ากันนะครับ อยู่ที่ 158 ลัก หลอดสีเหลือง หลอด GS Lighting มีความสว่างมากกว่านะครับ อยู่ที่ 125 ลัก ส่วนแสงสีขาวกับแสงสีเหลืองหลอด GS Lighting กับหลอด JMF มีความสว่างเท่ากันอยู่ที่ 158 ลักนะครับ ส่วนทางด้านราคาหลอด JMF ราคาถูกสุดนะครับ อยู่ที่ 138 บาท อายุการใช้งาน เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกรอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าหลอดไหนเหมาะสำหรับเพื่อนๆก็สามารถเลือกซื้อเลือกใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนของผมจะใช้จนหลอดไฟเสียและจะหาหลอดไฟรุ่นใหม่ๆมาทดลองให้เพื่อนดูกันต่อนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ